สวัสดีครับกั๊กกะกาวน์AroundTheWorld กลับมาแล้วครับ วันนี้เราจะพาไป test กล้อง Osmo Pocket ที่เราเพิ่งได้มาใหม่นะครับ นี่ก็เป็นน่าจะเป็นคลิปที่ 2 แล้วของ Osmo Pocket วันนี้เราพาไปเดินเล่นที่ตลาดริมน้ำนครสวรรค์ครับ ไปเดินเล่นกันครับ
อ่ะ test เสียงกันหน่อย ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดริมน้ำนครสวรรค์นะครับ ถ่ายเป็นโหมด auto นะ 4K 60 เฟรม เสียงกวนเยอะมาก ไม่รู้ว่าเสียงในกล้องจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็แต่ภาพก็คือที่ดูในจอแจ่มมากเลย ฟ้าสวยด้วยนะวันนี้ ดูฝั่งนี้กันดีกว่า ของขายเยอะนะ น่ามาเดิน ใครที่ชอบเดินตลาดแนวเนี้ย แนะนำเลยว่าให้มาลองดูสักครั้ง เราถ้าเกิดเรามามืดแถวนี้เราจะมาแวะแถวนี้ตลอด ร้านบะหมี่เมื่อกี้ อร่อยมากเลย หมูย่างเตาถ่านหอม ฟ้าสวย กะเพรา25 บาท การจราจรติดขัดมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปที่หมูสะเต๊ะร้านนี้นะครับ ร้านข้างหน้า สักพักแล้วใช่ไหมครับคุณเอ๋
ใช่ๆโอ้ยเขาขายดีมาก แล้วมาสั่งคนคนละแบบ50 60อะไรเงี้ย
ตอนนี้คิวที่เท่าไหร่แล้วนะ
ไม่รู้อะแต่ว่าที่58ยังยืนอยู่
58ยังยืนอยู่
ใช่
ตอนนี้ของเราคือ62
ใช่รอต่อไป
คนเยอะ เราไม่รู้หรอกว่าร้านไหน อร่อยไม่อร่อย เรารู้ดูจากคน คนเยอะแสดงว่าต้องอร่อยแหละ แล้ว รอก็ไม่นานเนาะประมาณครึ่งชั่วโมง นี่ ไม้เท่านี้20ไม้เท่าไหร่อะคุณ ไม่ได้ดูราคาเลยอ๋อโอเคเลย
ไม้ละ2 บาท คุณต้องเป็นคนพูดนะมันจะไม่ได้ยิน
อืม น้ำจิ้มก็นัวอยู่นะออกหวาน หวานนำ อืม เอาจากก็ โอเค หวานนำ ขนมปังดีกว่า ที่เราเห็นอยากกินอย่างแรกคือขนมปังหน้าหมู อืม ขนมปังอร่อยนะ ไม่ค่อยอมน้ำมัน ก็อร่อย กินได้ เรียบร้อย
เหลว
นี่ก็น่ากิน
ปลาหมึกย่างไหมคะปลาหมึกย่างมีนะจ๊ะ
โอ้ยน่ากินจัง น่ากินเนาะดูจะหอมดิ สำรวจร้านต่อไปขออีกสักนิดนึง
ได้
ขออีกสักนิดหน่อย จะได้ไปต่อ โอ้แต่ เราชอบการเดิน แบบนี้มากเลย
อืม
หมายถึงของกินเยอะดี
อืม
<laughs>
ไม่ต้องระวังรถด้วยนะ
เออ เออหนังไก่น่ากินมาก
เคยซื้อกิน
เออ หนังไก่น่ากินมากเลยอะ แต่วันนี้เหมือนร้านไม่เยอะเนาะ
อืม
แบบว่าตอนนั้นเรามานี่ร้านเต็มตลอดแนวเลย
ใช่
เออ
<laughs>
อยากได้ผลไม้ไปกินบนรถป่ะ
ได้
ฮะเอาไหม มีที่ถูกใจไหม อืมเนาะ ก็น่ากินทุกร้านเลย เออเขามีกะเพราด้วยเหรอ ทอดน่ากินจัง
กินกันบนรถบัสเลยอะ
เออเนาะดูบรรยากาศดีอ่ะคือร้านอะไรอ่ะ เดินไปดูกันดีกว่า อ๋อเป็นแบบว่า ปิ้งย่างหม่าล่าปะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ อืม โอ้ดูบรรยากาศเนี่ย อ๋อก๋วยเตี๋ยวเรือปากน้ำโพร้านอยู่ตรงนู้น เราเอาไง
เก๋ดี ไป
เลยกลับคืนเนาะ
ใช่
จ้ะ
ของกินเยอะเกิน
เออเลือกไม่ถูกน่ากินทุกสิ่ง แต่รถเยอะมาก โอ้ไม่น่ากิน โอ้เขา
โตเกียวฮะ
ขยันทำเนาะตัวน้อยๆ สรุปว่ากลับมากินร้านเดิม ร้านนี้ แล้วเราก็เดินกลับมาร้านประจำ
เอาใหม่สิมาอยู่กับฉันแล้วแกก็พูด
แล้วเราก็เดินกลับมาร้านประจำครับ ร้านอะไรคุณเอ
ลุงหมูบะหมี่เกี๊ยวหมูย่างเตาถ่านร้านเนี้ยหมูย่างอะหอมมาก เนาะวิธีสั่งถ้าจะนั่งกินที่ร้านนะเอาให้เร็วๆเลยนะคือมาถึงโต๊ะปุ๊บจดค่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็ไปส่งที่บัตรคิว ไปเลยเมนูเขาก็มีตามเนี้ย ให้เลือกเส้นแล้วก็เลือกว่าเป็นแห้งน้ำยำหรือเปล่าเงี้ยแล้วก็ใส่อะไรบ้างปึ๊บปึ๊บ
ก็กินบะหมี่ก่อนเลย วันนี้เรามาที่ตลาดริมน้ำนครสวรรค์นะครับ เป็น ทางกลับบ้านทางกลับบ้านทางกลับพิโลก คือร้านเนี้ยร้านประจำเรา ก็ประจำอยู่สัก 2-3 รอบแล้วแหละ ถ้าเกิดกลับแล้ว กลับค่ำหรือว่าพบค่ำเงี้ยเราก็จะแวะมาหาอะไรทานก่อนกลับพิโลก เส้นอร่อยแล้วก็หมูอ่ะหอมรสชาติดี แต่รอบนี้เราสั่งอันนี้ไม่เคยสั่งหรอก เป็นเล้ง เขาเรียกเล้งอะไรนะ เล้งแซ่บ เฮ้ยอร่อย แซ่บมากส่วนน้ำซุปธรรมดาเขาก็อร่อยแล้วล่ะ
กินเกี๊ยวไหม
กินเกี๊ยวหน่อย เกี๊ยวอยู่ตรงนี้โหดูเส้นดิมันเด้งดึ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 งเลยอ่ะ อร่อยครับราคาก็ เป็นมิตรต่อกระเป๋าเรา อยู่ตรงนี้ โอเคเป็นเสร็จเรียบร้อย อิ่มละปิด vlog ถือว่าเป็นการ test Osmo Pocket 3 นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันเราตัด ชนกันหมดเลยง่ายดี